同学们好，今天我们来继续学习蔬菜。สวัสดีนะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนเรื่องผักกันต่อนะคะ 接下来我们来学新生词พวกเรามาเรียนคำศัพท์ในบทใหม่กันนะคะ第一个生词豆角เตอโอโต้จีเอี่ยวเจียว豆角ถั่วฝักยาว再读一遍豆角ถั่วฝักยาว第二个生词洋葱一昂洋吃翁葱洋葱หัวหอม再读一遍洋葱หัวหอม第三个生词香菜西洋香吃爱菜香菜ผักชี再读一遍香菜ผักชี第四个生词竹笋จืออูจูซืออุ่นสุน竹笋หน่อไม้再读一遍竹笋หน่อไม้第五个生词空心菜科翁空西音心吃爱菜空心菜ผักบุ้ง再读一遍空心菜ผักบุ้ง第六个生词蘑菇มอหมอเกอูกู蘑菇เห็ด再读一遍蘑菇เห็ด第七个生词西兰花西เลอันหลันเฮอัวหัว西兰花บรอกโคลี再读一遍西兰花บรอกโคลี第八个生词包心菜波奥包西音心吃爱菜包心菜กะหล่ำปี再读一遍包心菜กะหล่ำปี 好啊，我们来写笔顺。今天的笔顺是写豆和酒的生词。豆怎么写呢？跟老师写。横、竖、横折、横、点、撇、横、豆。再写一遍。横、竖、横折、横、点、撇、横、豆。脚怎么写呢？撇、横撇、撇、横折钩、横、横、竖、脚。再写一遍。撇、横撇、撇、横折钩、横、横、竖、脚。
接下来我们一起来看会话。ต่อไปเรามาดูบทสนทนากันนะคะเด็กๆ
你最喜欢吃什么蔬菜？เธอชอบกินผักอะไรมากที่สุด
我最喜欢吃西兰花。ฉันชอบกินบรอกโคลีมากที่สุด
你去市场买什么蔬菜？เธอไปซื้อผักอะไรที่ตลาด
我去市场买包心菜。ฉันไปซื้อกะหล่ำปลีที่ตลาด
好啊，我们来玩游戏。今天的游戏有什么好玩呢？今天的游戏是看图连线，โยงรูปภาพกับรูปแรงเงาที่เหมือนกัน。首先，我们来看上面的图片。第一个图片豆角，你们找一找下面是哪个图片呢？对呀，第二个图片是豆角。
第二个图片洋葱，你们找一找，下面是哪个图片呢？对呀，第三个图片是洋葱。第三个图片包心菜，你们找一找，下面是哪个图片呢？对呀，第六个图片是包心菜。第四个图片蘑菇，你们找一找，下面是哪个图片呢？对呀，第一个图片是蘑菇。第五个图片香菜，你们找一找，下面是哪个图片呢？对呀，第四个图片是香菜。第六个图片竹笋，你们找一找，下面是哪个图片呢？对呀，第七个图片是竹笋。第八个图片西兰花，你们找一找，下面是哪个图片呢？对呀，第五个图片是西兰花。你们真棒！接下来我们来复习生词一遍。พวกเรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกรอบนะคะ เต้าเจี้ยว ถั่วฝักยาว หยางชง หัวหอม เซียงไช่ ผักชี จูสุ่น หน่อไม้ คงซินไช่ ผักบุ้ง หมอกู เห็ด ซีหลานฮัว บรอกโคลี เปาซินไช่ กะหล่ำปี 今天的作业是第三十一次了。การบ้านในวันนี้เป็นครั้งที่สามสิบเอ็ดแล้วนะคะ老师给你们涂一涂写一写ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพแล้วก็คัดคำศัพท์ ก่อนอื่นเรามาดูรูปภาพกันก่อนนะคะ แถวแรกรูปซ้ายมือ หยางชง หัวหอม รูปขวามือ เต้าเจี้ยว ถั่วฝักยาว แถวที่สองรูปซ้ายมือ คงซินไช่ ผักบุ้ง ด้านขวามือ ซีหลันไช่ บรอกโคลี แถวสุดท้ายรูปซ้ายมือ เซียงไช่ ผักชี รูปขวามือ เปาซินไช่ กะหล่ำปี ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพตามความเป็นจริงนะคะ บ๊ายบาย 再见 แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะเด็กๆ。